ต่อมานะผมทางซูโฮก็ได้ทำการคิดในใจถึงเรื่องราวในอดีต ซึ่งเรื่องราวในอดีตที่ว่านะผมมันนั้นเป็นช่วงเวลาที่ทางซูโฮได้ออกมาด้านนอกพร้อมกับพ่อแม่ ที่ทางซูโฮแล้วผมก็ได้บอกกับทางซงจินูกับทางซาเฮอินไปว่าโตขึ้นนั่นน่ะเขานั้นอยากจะเป็นนักสืบเหมือนกับพ่อ แล้วก็เป็นนักกีฬาที่เท่เหมือนกับแม่ ซึ่งทางซาเฮอินนะผมก็ได้บอกกับทางซูโฮไปว่าเธอนั้นน่ะได้ทำการคุยกับพ่อแล้ว แล้วบอกไปว่าจะไม่ขัดขวางว่าซูโฮเนี่ยนะอยากเป็นอะไร ถ้าซูโฮต้องการแบบนั้นก็ก็ทำได้เลย แต่แม่นั้นน่ะอยากจะให้ทางซูโฮมั่นใจก่อนว่านั่นแหละคือสิ่งที่ซูโฮนั้นต้องการจริงหรือเปล่า และซูโฮยังได้คิดในใจอีกว่าตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเขานั้นก็เอาแต่ไล่ตามเงาของพ่อมาโดยตลอด จนเขานั้นลืมถามตัวเองไปเลยว่าสิ่งที่เขาชอบและสิ่งที่เขาถนัดน่ะคืออะไร แล้วก็จะเป็นฉากนะผมที่ทางซูโฮนั้นกำลังพูดคุยกับทางครูผู้ช่วย ที่ตอนนี้ทางซูโฮนั้นกำลังวาดรูปอยู่นั่นเอง ซึ่งครูผู้ช่วยนะผมก็ได้บ่นไปว่าทำไมนายนั่นน่ะเอาแต่วาดรูปมดอยู่ได้ ถ้าเกิดว่าเอาแต่วาดรูปอะไรเดินๆซ้ำๆก็ฝีมือนั้นจะไม่พัฒนานะ แต่ทางซูโฮนะผมก็ได้บอกครูผู้ช่วยไปว่าขอให้ครูผู้ช่วยนั่นน่ะมามองรูปภาพของเขาใกล้ๆดูหน่อยว่ามันนั้นมีความแตกต่างจากเดิมหรือไม่ ซึ่งครูผู้ช่วยนะผมกลับอึ้งเป็นอย่างมากเพราะว่ารูปวาดนางซูโฮนะครับผมแม้ว่าจะวาดเอาแต่รูปมดก็ตาม แต่ว่ารูปภาพนั้นกลับรู้สึกว่ามันนั้นเป็นธรรมชาติและเป็นอิสระมากขึ้น และคราวนั้นผมก็ได้ชี้ไปที่รูปรูปหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่ามันนั้นเป็นรูปมดหรือไม่ และหลังจากนั้นเองครับผมฉากนั้นก็จะตัดมาที่ซูโฮนะผมที่ได้โดนอีมินซองนั้นแทงเขานั้นได้คิดได้เลยว่าระบบนั้นทำให้เขานั้นได้รับร่างเงาเหมือนกับพ่อ และแถมได้รับร่างเงาเร็วกว่าพ่อเสียด้วยซ้ำและตอนนี้เขานั้นจะไม่ต่อต้านไปอีกแล้วสไตล์การต่อสู้ที่ใช้ร่างเงานั้นเป็นหลักเพราะว่าเขานั้นจะไม่ยึดติดกับร่างใดร่างหนึ่งอีกต่อไป เขานั้นจะทำการสร้างสรรค์เงาได้อย่างอิสระ ซึ่งตอนนี้ครับผมทหารเงาโดยรอบนั้นก็กำลังถูกดูดไปที่ซูโฮและเบลูนะผมก็เตรียมที่จะโดนดูดไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทางเอซิลนะครับผมก็สามารถเข้ามาช่วยทางเบลูเอาไว้ได้กันไม่ให้เบลูนั้นโดนดูดไปเอซิลนะครับผมได้ถามกับเบลูไปว่าได้เกิดอะไรขึ้น ซึ่งทางเบลูเองนะครับผมก็ได้บอกว่าเขานั่นเองก็ไม่รู้ แต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ทางนายนอนนั้นกำลังเริ่มฟักตัว ซึ่งทางพักโดจินนะผมที่ได้ควบคุมร่างอีมินซองนั้นก็ได้คิดไว้เลยว่าไอ้หมอนี่มันยังมีพลังแฝงอยู่งั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็มันน่าจะเป็นปัญหาได้ เอาเป็นว่าตอนนี้เขานั้นต้องทำการยัดชิ้นส่วนดวงดาวใส่มันก่อนที่มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นดีกว่า แต่จังหวะนั้นเองครับผมทางอีมินซองนั้นก็ได้ถูกกระเด็นออกมา เขาได้สัมผัสได้เลยว่าหรือว่าไอ้ hunter ที่อยู่ตรงหน้านี้จะได้เกิดการวิวัฒนาการเกิดขึ้น แต่เท่าที่เขานั้นรู้มา hunter ในโลกนี้นั้นจะไม่สามารถทำการวิวัฒนาการได้ไม่ใช่หรือไง หรือว่าสิ่งนี้นั้นจะถูกเรียกว่าการปลุกพลังครั้งที่สองหลังจากนั้นเองครับผมทางซูโฮนั้นก็ได้ใช้พลังเงาในการไปสมานแผลที่เกิดจากทางอีมินซองหลังจากนั้นเองผมซูโฮนั้นได้ทำการสร้างชุดเกราะเงาไว้ในแขนซึ่งซูโฮก็ยังได้บ่นไปเลยว่า skill ใช้เงาแปลงร่างน่ะมันน่าเปลี่ยนได้แค่เป็นอาวุธเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าถ้าดูจากคุณสมบัติเงาของเขาที่ใช้ได้ในตอนนี้แล้วก็มันสามารถใช้งานได้ในหลากหลายรูปแบบหลังจากนั้นเองก็ผมก็ได้มีเงาตัวหนึ่งนั้นพุ่งเข้ามาทำการโจมตีจากทางอีมินซอง แต่ก็โดนจัดการได้อย่างง่ายดายและพร้อมกับเงายักษ์นะครับผมที่ได้โผล่เข้ามาด้านหลังของทางอีมินซอง แต่ก็โดนจัดการได้อย่างง่ายดายอีกเช่นเคยเช่นเดียวกัน ซึ่งทางอีมินซองผมยังได้บอกเลยว่าก็บอกแล้วไม่ใช่หรือไงว่าทหารเงาของนายเนี่ยนะมันนั้นไม่สามารถเอาชนะเขาได้หรอกและหลังจากนั้นเองผมอีมินซองนั้นก็ได้สังเกตเห็นว่าตอนนี้ซูโฮนั้นได้การชาร์จพลังไปที่เกราะแขนอาวุธเงาของเขาแล้วซูโฮนั้นผมก็ได้บอกไปว่าถ้าเกิดว่าการโจมตีนี้ไม่ได้ผลแล้วก็เขานั้นก็ไม่เหลือไท่ตายแล้ว ซึ่งท่านี้ก็คือ skill พันธะกับทางเอซิลอสูรกัปปนานั่นเองซูโฮนั้นผมได้การพุ่งไปหาทางอีมินซอง ซึ่งทางพักโดจินนะผมที่ได้ควบคุมร่างก็ได้คิดได้เลยว่าพลังเวทของเจ้าหน้ากากน่ะมันดูอันตรายเป็นอย่างมาก แต่ว่าการโจมตีของมันน่ะพุ่งมาตรงๆอย่างนั้นเหรอมันนั้นช่างคาดเดาง่ายเสียเหลือเกินซึ่งทางอีมินซองนั้นผมก็ได้ทำการใช้ดาบนะผมทำการโจมตีใส่ทางซงซูโฮ จนได้รับบาดเจ็บเลยทีเดียว ซึ่งในขณะที่ทางพักโดจินกำลังดีใจอยู่นี่เองครับผมก็ปรากฏว่าได้ก็ได้มีทหารเงาตัวหนึ่งครับผมใช้ท่าอสูรกับบาน่านั้นพุ่งเข้ามาด้านหลังของทางอีมินซอง แล้วก็ได้ซัดเต็มๆนะครับผมไปที่หน้าของทางอีมินซองเลยทีเดียว ซึ่งอีมินซองนั้นผมก็ได้ลอยไปกระแทกกับก้อนหินก้อนหนึ่ง โดยการโจมตีครั้งนั้นนะผมก็ได้สร้างอาการบาดเจ็บนั้นไปถึงทางพักโดจินเลยทีเดียว ซึ่งพักโดจินก็ยังงงเลยเลยว่าไม่นึกเลยว่านายนั้นจะสามารถถ่ายทอด skill นั้นไปยังทหารเงาได้ ซึ่งความมืดนั้นก็ยังไม่เคยใช้วิธีนั้นมาก่อนเลย ซึ่งการโจมตีเมื่อกี้นี้ผมถึงขนาดทำให้ขากรรไกรของทางอีมินซองนั้นหัก แต่ร่างกายนั้นก็ยังเคลื่อนไหวได้ และเขานั้นก็ยังคิดได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าทำการสละพลังชีวิตของทางอีมินซองแล้วก็ก็ยังจะสามารถฟื้นคืนมานาขึ้นไปได้ และจะสามารถต่อสู้ต่อไปได้ และตอนนี้เขานั้นจะประมาทไม่ได้อีกแล้ว แต่ยังไรเสียก็ตามครับผมการโจมตีเมื่อกี้นี้ทำให้ทางอีมินซองนั้นรู้สึกตัว สามารถต่อต้านการควบคุมของทางพักโดจินได้ ซึ่งทางอีมินซองนั้นผมก็ได้พูดในใจไปเลยว่า hunter ระดับ S อย่างแกนั่นนะแพ้เด็กที่ rank ต่ำกว่าได้ยังไงวะอีมินซองผมยังคิดได้เลยว่า ตอนนี้นั่นนะเขานั้นไม่กลัวตายหรอก แต่สิ่งที่เขากลัวน่ะคือการดูถูกต่างหากล่ะ และเขานั้นก็เกลียดคนที่มาดูถูกเขาที่สุดเลย ซึ่งทางพักโดจินก็เหมือนจะรู้ชะตากรรมอะไรบางอย่างนะผมก็ได้บอกให้ทางอีมินซองนั้นหยุด แต่ก็สายไปแล้วนะผมอีมินซองที่หลุดจากการควบคุมนั้นก็ได้ทำการใช้กรงเล็บของเขานั้น ในการฉีกเกราะอิทาลิมที่อยู่ตรงกลางออก และเขานั้นยังได้คิดได้ใจเลยว่าเอาล่ะไอ้หนูที่อยู่ตรงหน้าเดี๋ยวเขานั้นจะทำการเล่นบทบาทสุดท้ายในชีวิตของเขานั่นคือทำการเล่นบทตัวร้ายครั้งสุดท้ายยังไงล่ะ หลังจากนั้นเองครับผมซูโฮนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาทำการสาวหมัดไปที่ทางอีมินซองที่ตอนนี้ได้ฉีกเกราะอิทาลิมของตัวเองออกไปแล้ว
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ